จะทนตากแดดตากฝนกันอยู่ทำไมในเมื่อผมมีรถผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดนะ 4,000 กว่าเท่านั้นเอง ผ่อนพอๆกับมอไซค์เลยนะ กับเจ้า Vios 1.5e ปี 07 คันนี้ ราคาอยู่แค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปชมรถกันเลยดีกว่าครับ คันนี้เป็นรถปี 07 นะ แต่ต้องบอกว่ารถสวยมากนะ ผมรับประกันบอดี้ให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำดูจากโฉมหน้า อันนี้มีเปลี่ยนไฟมาให้นะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก เดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นกัน ก็คันนี้นะ ลูกค้าเดิมเปลี่ยนแม็กมานะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะ เป็นแม็กแต่งนะ เป็นยาง Bridgestone ยางใหม่ปี 2022 ยังใช้งานได้อีกยาว มาด้านข้างด้านข้าง เป็นตัว E นะครับ รถคันนี้เป็นตัว E ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ ก็ด้านหลังนะเห็นไฟยังดูใหม่ๆนะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนไฟด้านหลังมา ก็ด้านหลังไม่มีเซ็นเซอร์นะ เดี๋ยวคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมติดกล้องหลังให้ ก็มาไล่ดูภายในนะ พวกออปชั่นมานะ ก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะ เป็นออโต้ฝั่งคนขับ ตัวนี้ก็เป็นพับเก็บไฟฟ้าแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยก็มีรอยริ้วรอยการใช้งานบ้าง หน้าจอก็ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอแบบ touch screen แอร์เป็นแบบแอร์อนาล็อกนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะหัวเกียร์ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นลาย Kevlar แล้วก็ที่เท้าแขนลูกค้าก็เปลี่ยนมาเป็นลาย Kevlar แล้วก็ภายในลูกค้าหุ้มเบาะหนังมาใหม่นะเป็นสีดำ สีดำตัดกับด้ายสีขาว ก็ดูทำให้มันดูสปอร์ตนั่งก็ต้องบอกว่านั่งสบาย สภาพภายในก็ต้องบอกว่ามีริ้วรอยการใช้งานมาบ้าง แต่ว่าก็ดูไม่โทรมก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ ที่จะเป็นเจ้าของเจ้า Vios คันนี้นะ คุณสมบัติก็ไม่ยากขอแค่คุณลูกค้ามีรายได้ 10,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำซื้อคนเดียวจบๆไปเลย หรือว่าลูกค้าที่เป็นอาชีพอื่นๆจะไม่ว่าจะเป็นค้าขายอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะถ้าลูกค้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะผมไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวรถที่ผ่อนประมาณสัก 4-5 พันเนี่ยผมมีอีกหลายคันนะไม่ว่าจะเป็นรถไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ ก็ฝากเบอร์ไว้หรือว่าติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย แล้วพบกันครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com